กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังก็กับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็ เอาพระมาแบ่งปันพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ 064 ครับผม 7561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาชมชิ้นแรกองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับ ชิ้นแรกนะครับเป็นแหวนนะครับพี่วินะครับเป็นแหวนนะครับหัวงาเป็นปลายงานะครับ เป็นปลายงาตรงนี้เป็นปลายงานะครับสวยๆเลยนะครับ เป็นงานแบบขึ้นมือนะครับงานขึ้นมือนะครับนี่ครับ งานขึ้นมือสวยๆรายละเอียดนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับนี่ครับตอก925นะครับเป็นแหวนเงินนะครับ เป็นแหวนเงินนะครับองค์นี้ผมเปิดไว้ 2,000 บาทนะครับ2,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเป็นปลายงานะครับอันนี้เป็นปลายงา นะครับเป็นแหวนเงินแท้นะครับแหวนเงินแท้นะครับ ชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปรายการต่อไปอันนี้จะเป็นสร้อยงานะครับพี่ๆนะครับเป็นสร้อยงานี่ครับใช้จนฉ่ำเหลืองฉ่ำแล้วนะฮะ เม็ดขั้นตัวนี้เป็นเม็ดจิวเวลรี่นะครับเป็นงานแบบจิวเวลรี่นะครับผม เป็นเม็ดทองนะครับไม่ใช่ทองแท้นะครับเป็นงานจิวเวลรี่ครับผม เป็นงานจิวเวลรี่แต่ว่าสวยนะครับแต่ว่าสวยนะครับนี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยเส้นนี้สวมหัวไม่ได้นะครับเส้นนี้สวมหัวไม่ได้นะฮะ ผมเปิดไว้ 3,000 นะครับพี่ๆนะครับเปิดไว้ 3,000 นะครับถ้าเกิดว่าชอบก็ ทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเอาไว้ใส่กับพระ เลี่ยมทองก็สวยนะครับเอาไว้ใส่กับพระคู่ใจนะครับ เป็นเม็ดงาทั้งนั้นเลยนะครับรับประกันงาแท้แน่นอนนะครับ สวยๆนะครับแล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งครับผมนี่ครับผมเส้นนี้สวมหัวได้ครับ เส้นนี้สวมหัวได้นะครับเป็นเม็ดหัวขุนแบบนี้ครับผม แล้วก็จะมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กแบบนี้ฮะ นี่สวยนะครับเส้นนี้สวยนะครับเส้นนี้สวยนะครับปกติผมก็ ห้อยเล่นเหงื่ออยู่เริ่มจะฉ่ำแล้วนะฮะนี่ครับผม เส้นนี้เอา 8,500 นะครับเส้นนี้นะครับ 8,500 นะครับ เส้นนี้เส้นใหญ่นะครับ คุ้มแน่นอนนะครับผม รับประกันงาแท้นะครับ ชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ มาต่อไปรายการต่อไปนะครับรายการต่อไป <coughs> จะเป็นนี่ครับ เอาวันนี้เอามาแบ่งปันนะครับราคาพิเศษแล้วกันนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ นะครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับองค์นี้ นะครับผมเอาราคาทุนไปเลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับเป็นเลี่ยมทองนะครับเป็นเลี่ยมทอง อันนี้จะเป็นเลี่ยมทอง70นะครับองค์นี้จะฝังเม็ดแร่นะครับฝังเม็ดแร่นะจะมีพวกเม็ดแร่เม็ดอะไรนะฮะ แม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ พระเนื้อย่นเก่านะครับเป็นลายตามุ้งแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นทองสำเร็จนะครับเป็นทองสำเร็จนะครับ นี่ครับผมเอา 5,000 นะครับองค์นี้ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับชอบก็ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเขี้ยวหลวงพ่อนกครับนี่ครับศิลหลวงพ่อนกนะครับ ศิลหลวงพ่อนกนะครับสวยๆเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็นเขี้ยวหมีนะครับศิลหลวงพ่อนก ถ้าแกะได้สวยจานก็สวยเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ตัวใหญ่นะครับได้ตัวใหญ่นะครับ ได้ตัวใหญ่อันนี้เอาพิเศษแล้วกันนะครับ 4,500 บาทนะครับตัวนี้ 4,500 บาทนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับก็ไม่รับจองนะครับ ชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเขี้ยวเสือโคร่งนะครับ พี่ใหญ่เป็นพี่ใหญ่นะครับมีรอยจานนะฮะ ครับผมลง จานเรียบร้อยนะครับ อ้วนๆใหญ่ๆนะครับ รับประกันเสือแท้ครับนี่ครับเลี่ยมจับขอบเงินนะฮะเลี่ยมจับขอบเงิน นะครับ พี่ๆท่านใดชอบเครื่องรางนะครับ ไม่ผิดหวังครับผมเป็นอำนาจเป็นตบะเป็นอำนาจนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไว้ 30,000 นะครับ 30,000 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดชอบอยากเป็นเจ้าของก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ หน้าต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระกิ่งวัดบวรนะครับนี่ครับ ไม่แน่ใจเขาเรียกกิ่งอะไรนะครับเป็นพระกิ่งวัดบวรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะฮะเนื้อสวยๆแบบนี้เป็นแบบสองกษัตริย์นะครับเป็นแบบสองกษัตริย์ องค์นี้เอา 2,000 แล้วกันนะครับผม 2,000 บาทนะครับ ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นมีดสาริกานะครับมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมนะครับ ตัวรัดเป็นเงินนะครับแล้วก็เป็นนาคนะครับด้ามงาฝักงานะดึงยากนิดนึง อันนี้เอาแบบพิเศษไปเลยนะครับเอา 1,500 พอนะครับ ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์ 0647561169 นะครับต่อไปนะครับ นี่ครับผมเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา รู้สึกเวลาเอาเข้ากล้องแล้วมันจะรู้สึกมัวๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ พิมพ์สวยนะครับพิมพ์สวยนะครับองค์นี้ พี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาได้เลยเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ อันนี้สามชายนะครับเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับ เอา 2,500 บาทแล้วกันนะครับองค์นี้นะครับ 2,500 บาทนะครับ หรือจะเอาไปใช้คู่กันนะครับเป็นเต่านะครับเต่าหลวงพ่อเงินนะ เต่าตัวนี้เอา 2,000 แล้วกันนะครับ 2,000 บาทพอนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะฮะเนื้อโลหะเก่าๆสวยๆมันๆแบบนี้นะครับ เอา 2,000 บาทพอนะครับ ต่อไปนะครับผม อาจจะพูดไวหน่อยไปไวหน่อยก็ไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาแล้วกันนะครับต่อไปเป็นพระเชียงแสนนะศิลปะเชียงแสนทางเชียงแสนเชียงรุ้งนะครับ นะเชียงแสนเชียงรุ้งเนื้อโลหะเก่าออกแบบว่า เนี่ยครับ ส่องดูมันมากเลยนะฮะ นะครับองค์นี้ส่องดูมันมากนะครับเอา 2,500 บาทแล้วกันนะครับองค์นี้ นะครับ 2,500 บาทนะครับ ชอบก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ0647561169นะครับต่อไปเป็นขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับพิมพ์พายคู่นะครับ สวยนะครับหน้าตาติด สวยคมชัดแบบนี้เลยนะครับหน้าตาติดสวยคมชัดนะครับ เส้น พิมพ์ก็สวยนะครับเส้นพิมพ์ก็สวยนะครับ เลี่ยมเงินหนาด้วยนะฮะเลี่ยมเงินพร้อมห้อย3ห่วงนะครับเอา 2,000 บาทพอนะครับ 2,000 บาท นะครับต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไป เลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หล่อหลวงพ่อไปเอา <coughs> 2,000 พอนะครับครับเนื้อมันเนื้อหาจัดจ้านนะครับ ออกไปเป็นลายตามุ้งนะครับส่องดูรายละเอียดนะครับเป็นลายตามุ้ง เนื้อโลหะย่นเก่านะครับ เนื้อโลหะย่นเก่าเลยนะฮะนี่ฮะ สนิมขึ้นนะครับที่ตะกังขึ้นที่เขาเรียกอะไร คนโบราณเขาเรียกอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่าเก่านะครับก็ เอา 2,000 นะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ต่อไปมาเหตุสวนครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่รัศมีนะพิมพ์นี้แอดคาราบาวก็ห้อยนะครับนี่ครับผมเอา 2,500 นะครับ 2,500 บาทนะครับ นะครับบางทีก็เปิดไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่บางวันนะครับ ว่าจะโชคดีไปดูคลิปไหนก็แล้วแต่ <laughs> นะครับต่อไปวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับ เนื้อเก่าๆลงรักมันๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ เนื้อหาเก่ามันๆแบบนี้เลยนะครับ เลี่ยมเงินพร้อมห้อยด้วยนะครับดูลักนะครับลักแห้งเก่าย่นแบบนี้ฮะ รักแห้งเก่าย่นแบบนี้เลยนะครับ เอา 2,500 บาทเหมือนกันนะครับ 2,500 บาทนะครับพี่ๆนะครับ ชอบก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ยินดีรับทุกสายนะครับต่อไปเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินแท้นะครับอันนี้รับประกันเลยว่าเป็นเงินแท้ นะครับ นี่ครับผมเอา 3,000 นะครับ 3,000 บาทนะครับเหรียญเนื้อเงินนะครับ 3,000 บาทนะฮะมีขอบข้างนะครับ สวยๆนะครับ นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ก็สวยนะฮะ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเก่ามีขอบข้างนะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาได้เลยครับ 0647561169 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์นี้ก็เอา 3,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะครับสภาพใช้หน่อยนะครับ สภาพใช้แบบนี้ฮะเอา 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับผมหลวงปู่ทวด หมอโตรุ่นแรกครับนี่ครับ เหรียญสภาพใช้นะฮะสภาพใช้ แต่ว่าก็สวยอยู่นะฮะ ก็เอา 1,000 เหมือนกันนะครับพี่ๆนะครับ 1,000 บาทนะครับ ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ขอบคุณครับ